สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอภิญญาเกษรบัว ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของการที่ว่าตรวจแล้วก็พบเจอว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคประจำตัวโดยการเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดัน คราวนี้พอเราหลังจากที่เราพบแล้วว่าเราป่วย แล้วก็เป็นโรคที่ว่าเราต้องกินยาประจำไปนานๆ ก็เริ่มมีการปรับปรุงการใช้ชีวิต การออกกำลังกายก็มีส่วนเข้ามาช่วยในการที่เราจะปรับปรุงตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจสุดๆเลยในการที่อยากจะให้ตัวเองอ่ะมีอาการดีขึ้นก็คือ มีลูกชายคนเดียวค่ะ และลูกก็ยังอายุน้อยอยู่ เราเป็นห่วงลูก แล้วก็คิดว่าถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ย ต่อไปก็จะทำให้ลูกอ่ะมีปัญหาอาจจะต้องดูแลเราหรือเราอาจจะอายุไม่ยืนอยู่กับลูกได้ไม่นาน เราก็เลยมีแรงบันดาลใจในข้อนี้เป็นข้อหลักใหญ่เลยว่าเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปให้นานมากขึ้น ก็เริ่มมาปรับปรุงตัวโดยการที่เริ่มออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็ปรับอาหาร พอเราเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น ก็คือเราก็เริ่มจากผิดๆถูกๆไปก่อน ก็ออกกำลังกายยังไงก็ได้ที่แบบเราอยากให้น้ำหนักมันลดลง พอเราออกกำลังกายได้สักพักหนึ่ง หมอจะนัดให้มีการไปตรวจทุกสามเดือน ไปตรวจพอเราไปตรวจรอบแรกสามเดือนแรก ค่าน้ำตาลก็เริ่มลดลง ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มีกำลังใจ ก็มาแบบศึกษาจริงๆจังๆว่าเราทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นอีก พอครบหกเดือนมีการนัดเจาะเลือด ปรากฏว่าผลเลือดแบบดีขึ้นมากเลย คุณหมอยังชมเลยว่า เอ๊ะ ทำอะไรมาทำไมผลเลือดดีขึ้นมากเลย ก็คือเนื่องจากเรามีการปรับพฤติกรรมทั้งการกินแล้วก็การออกกำลังกายด้วย มันเลยทำให้ผล ออกมามันดีมากขึ้น พอผลออกมาดี เราก็ยิ่งมีกำลังใจที่เราจะทำต่อไป ก็จะศึกษาให้มันเป็นแบบแนวทางที่มันถูกต้องมากขึ้น มีการกินอาหารที่ ลดจืดลง แล้วก็ลดพวกน้ำตาล พวกแป้งลง มันก็ทำให้เราดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนเราเข้าร่วมโครงการ เบาหวานสงบ ก็คือเป็นโครงการที่ว่าคุณหมอจะติดตามของผู้ป่วยที่มีอาการเบาหวานและมีอาการค่อนข้างดีขึ้น ตอนแรกเลยเราได้รับยาอยู่ที่ประมาณสองเม็ด ยาเกี่ยวกับเบาหวาน พอเราเริ่มดีขึ้น ยาก็ลดลงกลายเป็นหนึ่งเม็ด จนพอมันเริ่มดีขึ้นอีกก็ลดลงกลายเป็นครึ่งเม็ด แล้วก็จน สุดท้ายคุณหมอบอกว่าเรายังรักษาเกณฑ์น้ำตาลไว้ได้ดีมากก็คือ เลยมีการให้งดยา พองดยามาสักระยะหนึ่งก็ยังมีการเจาะน้ำตาลเป็นระยะระยะอยู่ ซึ่งค่าน้ำตาลเราก็ยังปกติ ทุกวันนี้งดยามาแล้วก็เป็นครึ่งปีแล้วค่ะ แต่ค่าน้ำตาลก็ยังปกติอยู่ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอที่ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็เพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าถ้าทุกคนรับประทานอาหารให้อย่างถูกต้อง แล้วก็พร้อมกับการออกกำลังกาย ทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ